ลวดลายจีน
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนจีนโบราณนะครับ ตำบลลำพญา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม
นี่
เยอะขนาดนี้นะ เป็นปลาแม่น้ำด้วย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดเก่าก๊กพญานะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านใน ซึ่งวันนี้เป็นวันเชงเม้ง ชุมชนจีนโบราณนะครับ
นี่ไง เรือนไม้ลวดลายจีน
อ๋อ ที่เรามาเมื่อคืนนั่นเหรอ
หลังเดียวชมฟรีนี่ไง
ไปครับเราไปดูเขาจัดการกับต้นกบกันนะ ไปดูสิ
ตบชวา
ต้นชวา ตบชวา เช้าๆแบบนี้นะครับ ชาวบ้านก็จะออกมานะครับ ดันผักตบชวาออกไปครับ เพื่อให้มันไหลตามแม่น้ำไปครับ เพื่อความสวยงามครับ แล้วก็ไม่ให้มันแออัดจนเกินไปนะครับ
<laughs>
ช่วยมันไหลไป
ไปไหนก็ไป
ช่วยมันไหลๆไป มันไหลๆไปนะครับ นี่ครับยังมีความเป็นชนบทแล้วก็น้ำก็ยังใสอยู่สวยงามนะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ศาลเจ้าแม่นะ หรือคนที่นี่เขาเรียกว่า
ศาลเจ้าม้าศาลเจ้าทับทิมมีจระเข้เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครับ มีจระเข้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูจระเข้กัน ขึ้นมาบนบกเลยแคบแคบแคบเลยล่ะ
ใช่
โอเค มีเรือโบราณด้วยนะ
ให้มาแวะไหว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแม่น้ำท่าจีนนะคะ ซึ่งโค้งตรงเนี้ยถ้าเราไปเรื่อยๆก็จะไปเจอวัดหลวงพ่อเปิ่นตรงนู้นไปทางนครชัยศรี นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีโป๊ะท่าเรือ นักท่องเที่ยวก็จะมาขึ้นตรงนี้ นี่มาก็จะมีจระเข้เป็นบริวารนะคะ อันนี้ก็จะมีตัวปลอมสลับตัวจริง นี่เทียบ แล้วก็อันนี้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ เราก็จะเห็นปลาเสือ เสือตอมันจะอยู่ตามขอบๆเป็นเสือพ่นน้ำ
ผักตบชวาเลยนู่นไงนู่นไง นู่นไงว่ายไปนู่นแล้วนะ
แต่ว่าตรงนู้นเยอะเนาะ
อ่าฮะผักตบมาแล้วมีตะเข้ไหมเนี่ย
นี่ ผักตบก็คือ มันจะไหลไปงี้ นี่บางทีมันมี บางทีมันมีงูมากับกอนะ
เหรอเขามีงูด้วยเหรอ
กอผักตบ เคยอะ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
เราก็จะออกจากศาลเจ้าอาม่าไปนะครับ เพื่อจะไป
ไปบ้านเรา
ตรงนี้ครับบ้านเราแล้วก็เป็นตลาดอันนี้ด้วยนะ
ตลาดเก่ากุ๊กพยานะคะ
ตลาดเก่าก๊กพญา
เป็น ชุมชนจีนโบราณสมัยรห้านะคะ
แล้วก็จะไปดูสะพานแขวนด้วยบาย
ป้า
เดี๋ยวเราจะกลับไปทางเดิมนะครับ ไปบ้านเรา
ดีบรรยากาศ
แต่ละบ้านเขาก็จะออกมาทำกิจกรรมกันเนี่ย ก็คือ
ใช่
เคลียร์ผักตบชวาออกไปไกลๆ นี่ไงมันก็ลอยไปตามแม่น้ำดูกลัวมันจะไปตันด้านนู้นเนาะ
นี่ วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้นะครับ โอ้ลืมไปว่าวันนี้เป็นวันเชงเม้งครับ เรามาเชงเม้งกัน ที่ลำพญานะ
นครปฐม
นครปฐมนะ
ใช่
เดี๋ยวจะพาไปดูชอบมากเลย มีกลิ่นอายความเป็นจีนโบราณไป
คิดอะไร นี่เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ ตลาดก๊กพญา
นี่ตรงนี้เขาเป็นแบบชาวบ้านนะ คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะ เอาท่อมาวาง
เขาไม่ให้เข้ามาไง กั้นผักตบ
แล้วพอน้ำขึ้นแค่ไหนมันก็ขึ้นตาม มันก็จะกันผักตบชวาได้ นี่นะครับ มีของขายมากมายไปดูกัน
ไม่มี
โอ้ไม่มี
ไม่
ขายแล้วก่อนนี้มี
เลย
<laughs>
เมื่อก่อนนี่นานกี่ปีครับ ที่เขามีขายตรงนี้
ประมาณ เลิกกันไปสักว่าห้าปีกันแล้วมั้ง
ห้า
ไหน
ก่อนนี่เต็มเยอะกว่านี้แต่เขามาฟื้นฟูอีกหนหนึ่งแล้วก็
อ๋อ
เลิกกันไปอีกเรือไม่จอด
ครับเรือไม่จอด
อ๋อ เดี๋ยวนี้เรือไม่จอดแล้วเหรอคะ
ไม่จอดไป
อ๋อ
อ๋อ
เลย
เรือไปจอดตรง
ค่ะ
มีพิพิธภัณฑ์ให้ดูนี้เขาปิดไปแล้ว
อ๋อพี่มันตรงนี้
อืม
บ้านโกนะ
โอเคนี่นะครับเมื่อก่อนเมื่อห้าปีก่อนหรือว่าย้อนไปนานๆเนี่ยเป็นตลาดที่ ดังมากแล้วก็มีคนเดินจำนวนมากแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้หลั่งจากพิพิธภัณฑ์ปิดไปเนี่ยเรือเขาก็ไม่ได้จอดที่นี่ไงพอไม่ได้จอดที่นี่เขาก็เศรษฐกิจมันก็
ใช ใช่
ไม่ค่อยนี่แล้วก็เลย ไม่ได้ขายต่อนะครับไปเราไปชมกันต่อ
แต่ก่อนเนี่ย ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยเขาจะเอาของมาขายหน้าบ้านกันเยอะมาก
ซึ่งบิวก็เคยทำไปที่ปั๊มนั้นใช่ไหมอะไรนะ
ฉันทำขนม อันนี้นี่บ้านเรา
ขนม เอาในบ้านเราใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ไปแล้วค่อยบ้านเราครับนี่ชื่อร้าน
แอบดู ฉั่วหัวหวนนะคะ
ถั่วห้วนครับไปเดี๋ยวเราจะพาไปที่ตลาดน้ำวัดลำพญานะครับซึ่งเราอ่ะจอดรถที่วัดนะจอดรถที่ลานวัดแล้วเราก็เดินเข้าไปท่านหลังเลยซึ่งเชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีนนะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า ตำบลลำพญา อือฮึไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะเขต นะครับเรามีพนักงานเพิ่มขึ้นเรามีตากล้องภาคสนามด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับหมอบอสของเรา <laughs> ไป
พาร์ทไทม์
พาทาน
ขนมโบราณ
โอ้โหแทบไม่ค่อยได้เห็นเลยนะเนี่ย
แมวดำบุหรี่แมวดำ
เนาะ
ไหนสิ
ขนมเพียบเลย
ก็คือเฮ้ยอันนี้แต่ก่อนเด็กๆชอบกิน
เดินสมัยก่อนเนาะ อืม
นี่แต่ก่อนชอบเล่นอันนี้ด้วย
ขนมโบราณยางหนังสติ๊กเนี่ยเนี่ย ยางหนังสติ๊กอันนี้นะ
อันนี้อะไรไม่เคยเห็น
ยางหนังติ๊กไง
อ๋อเหรอ
เอาไปใส่กับไม้งามแล้วก็ นี่ อืมเออนี่มันจะเป็นแบบนี้ไง
อืม
อืม
นี่นี่แต่ก่อนชอบเล่นอันนี้นี่มีเล็บปลอม อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะสินค้าเกษตร นี่
ตลาดน้ำแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่วัดลำพญานะครับ โดยข้างวัดเนี่ยติดกับแม่น้ำท่าจีนครับ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีแม่ค้าพ่อค้านะครับนำของมาขายเยอะแยะมากมายเลย
นี่เดี๋ยวเราจะไปโซนแรกกันก่อน
ปลา
ใช่ ปลาสวาย นี่
นี่นะครับเป็นจุดแลนด์มาร์คที่เขาส่วนใหญ่มาถ่ายรูปกันนะ ก็คือเป็นจุดให้อาหารปลาแล้วก็ยังมีป้ายตลาดน้ำตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ ให้อาหารปลาได้นะคะ นี่แม่น้ำท่าจีน ใช่ มันมีปลาสีขาวด้วย
ปลาหวายขาว
อืมมันตัวใหญ่เนาะ
จุดนี้นะที่ปลามาชุมนุมเยอะขนาดนี้นะเป็นปลาแม่น้ำด้วยเนี่ยเพราะว่าเป็นเขตอภัยทานนะเพราะว่าเขาห้ามจับปลา ปลาถึงมาชุมนุมเยอะขนาดนี้ได้แล้วเป็นแม่น้ำเปิดด้วยนะไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะดูสิครับ
นี่
เป็นแม่น้ำท่าจีนนะเนี่ย
แม่น้ำท่าจีน
เขาถึงเยอะขนาดนี้ได้เห็นไหมน้องให้อาหารปลา
<laughs> นี่ เป็ดเยอะมาก
โอ้โหโคตรเป็ดเลยอ่ะเป็ดย่าง
ดูอลังการ
เยอะมาก นี่ครับเราเดินมาจนสุดทางแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับขึ้นไปซึ่งตลาดแล้วกว้างอยู่นะ ถ้าจะมาหาอะไรกินแล้วก็ซื้อของที่เป็นพื้นบ้านเนี่ยเยอะเลย
นี่เดี๋ยวเรากลับมาดูอาหารกัน
มันมีปลาด้วยนะ
นี่ ของกินเล่นก็มีนะคะ ขนมไข่เตาถ่านนี่ทำโชว์ด้วย
ตรงนี้โซนนี้ร่มรื่นดีครับมีต้นไม้เยอะเลย มีสนามเด็กเล่นด้วยนะเยอะเลย
อืม อันนี้ชอบกินมากแต่มันหาซื้อไม่ค่อยได้
เออดีจัง
มีบริการล่องเรือหลายแบบ
ถ้ารอบสองสิบเอ็ดโมงครึ่งก็วัดบางพระหรือวัดหลวงพ่อเปิด
เก้าโมง ครับ
อืม
มีสามรอบอะครับ
เดี๋ยวนี้ยังมีเรือแจวอะไรอย่างนี้อยู่ไหมคะ
อ๋อไม่มีแล้วครับเนื่องจากหาคนแจวไม่ได้
อ๋อ อ๋อ นี่แต่ก่อนเคยนั่งอันนี้
อ๋อ
ผมกำลังจะฝึกแจวอยู่
ค่ะ
<laughs>
หนูเคยมาตอนเด็กๆนี่
อ๋อแสดงว่าเคยมานานแล้ว
ใช่ค่ะบ้านพ่ออยู่ที่นี่ค่ะเหลือแต่เรือใหญ่เลยใช่ไหมคะ นี่บางภาษีราคาไม่แพง สิบมีทุกชั่วโมงเหรอคะ
เออทุกชั่วโมงครับ
อ๋อ
แต่ช่วงบ่ายก็จะเลทไปหน่อย
ค่ะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะออกเรือใหญ่นี่ ไปวัดบางภาษี เย้
สะพานที่เราเห็นเมื่อไกลๆตาเมื่อสักครู่นะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน ขึ้นไปดูกันดีกว่า ไปเล่า ไป มานะครับ แนะนำครับ ถ้าใครเอามือถือเอากล้องเอาโกโปรอะไรมาก็ระวังร่วงนะครับ เพราะว่ามันเป็นรูครับ สนามมวยสวยงามมากครับ นี่ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ
ไปพี่เต้วิ่งไป
ช่องพี่เต้ครับ